อืม ขนม ยกรถอีก
เย้ เล่นอะไรอ่ะ
จะ
โอ้โห ได้เต็มเลย
ทำไมทำไม ทำไม อืม ตามไม่ แต่คนว่าแล้วแต่บอกว่าแต่งไปแปด ไปเลย
ไม่ได้
อ่ามาตรฐานนะ
ตระตระมาตรา
ตระ อืมมาตรฐาน อ่าอะไรนะ มันดื้อมันรั้น จะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ใจดันทุรังมันดื้อมันรั้นจะเอา
จะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ตา
ตาดา
จะเอา
ตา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 
ดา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 
จะเอาจะเอา
เอา
เออจะเอา
เออ
จะเอา
จะเอาหวัดหวัดคำ
จะเอา จะเอา จะเอา
อืม
จะเอา
อืม
จะเอา
ชอบเพลง สิบ ปี อืม อืม ยกรถให้โจร
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะสักกังมุนาหายติปาปะธัมโมคนชั่วย่อมเดือดร้อนเพราะความชั่วของตน
นะครับไม่อยากจะเป็นกัลยาปาปังไม่ควรทำชั่วเพราะเห็นแก่กินนะครับ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพตำรวจจราจรสนวิภาวดีครับให้นักศึกษาวิชาทหารและนักเรียนอาชีวะออกกำลังกายแทนการออกใบสั่งหลังพบว่าไม่สวมหมวกนิรภัยและไม่ติดกระจกมองข้างรถนะครับลากันไปพร้อมภาพนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
ถ้าทุกคนสนใจในความรักประเทศชาติ รักษาความดีเอาไว้ ไม่ต้องไปตามอย่างในสิ่งที่เราเห็นว่าไม่น่าที่จะเจริญ ไม่น่าจะพัฒนา เราต้องรักษาแนวทางความคิดตามที่เรามีอยู่ แม้จะเป็นสิ่งที่ตกทอดมาแต่โบราณกาลจากปู่ย่าตายายของเรา แต่เป็นระเบียบการหรือเป็นวิธีการที่ดีจะไม่ล้าสมัย พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จ
ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว